วิคตอร์ โกเกเรส กองหน้าปืนใหญ่ยิงกระจาย พุ่งติดหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น VR ครับ เปิดตัวไม่แรงนะครับ แต่ตอนนี้เองเขายิงจนปืนใหญ่ลั่นสนามแล้วครับสำหรับวิคตอร์ โกเกเรส กองหน้าคนใหม่ของอาร์เซนอลครับ โดยเขาครับกลายเป็นแข้งรายที่ 3 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ซัดได้มากกว่า 2 ประตูจากการเล่นเกมเหย้า 2 นัดแรก ชื่อของเขาครับถูกจารึกเคียงข้างตำนานอย่างเซอร์เกโอ อัลเกโรและก็เดวิดเฮิร์ตเลยครับโยเกเรสครับย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัวสูงถึง 64 ล้านปอนด์ครับหรือกว่า 2,800 ล้านบาท เนื่องจากซีซั่น 2024-25 ครับเขาพังประตูในลีกโปรตุเกสไปได้ถึง 39 ลูก จนเป็นที่หมายตาของทีมใหญ่นะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย แต่สุดท้ายครับอาร์เซนอลตัดสินใจทุ่มเงินดึงเข้ามาเพราะต้องการกองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้จริงๆครับหลังจากใช้กาเบรียลเจซุสและเอ็นคิเทียแต่ยังไม่ตอบโจทย์เรื่องการทำประตูแบบสม่ำเสมอครับโดยในเกมแรกที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโกเกเรสเองยังดูเกร็งๆอยู่ครับกับการปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกจนถูกเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังครับแต่ทีมก็ยังคงบุกไปเอาชนะแมนยูได้ 1-0 จากลูกยิงของคาลาฟิออรี่ครับเกมที่2ครับคือเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ดครับในเกมนี้ครับคือจุดเริ่มต้นของการแจ้งเกิดเลยครับเพราะเขานั้นยิงเบิ้ล2ประตูในบ้านพาปืนใหญ่ถล่มไป 5-0 ครับสะกดเสียงเชียร์ทั้งสนามเอมิเรตสเตเดียมครับเกมที่3ครับเป็นเกมที่พบกับลิเวอร์พูลแม้ว่าพวกเขานั้นจะบุกไปแพ้มา 1-0 ครับแต่โยเกเรสเองก็แสดงเห็นถึงการวิ่งผ่านกดดันแนวรับคู่แข่งถือว่าเป็นบททดสอบที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเกมที่4เกมที่พบกับ Nottingham Forest ครับโดยในเกมนี้นะครับพวกเขาได้กลับมาเล่นในรังเหย้าของตัวเองครับและโยเกเรสนั้นก็ยิงเพิ่มอีก1ประตูช่วยให้ทีมถล่ม Forest ไป 3-0 ครับรวมแล้ว4เกมแรกครับโยเกเรสยิงไป3ประตูโดยเฉพาะเกมที่เล่นในบ้านครับเขายิงได้3ลูกจาก2นัดตัวเลขตรงนี้นะครับส่งให้เขากลายเป็นแข้งรายที่3ในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทำได้ต่อจากเดวิดเฮิร์ตและก็เซอร์เกโอ อาเกโรครับสิ่งที่แฟนบอลเห็นชัดจากโยเกเรสนะครับไม่ใช่แค่การจบสกอร์ครับแต่มันคือสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องครับเขามีร่างกายที่ใหญ่ครับใช้ดันกองหลังได้ดีมีสปีดวิ่งไล่กดดันกองหลังคู่แข่งได้ครับทำให้แนวรับฝ่ายตรงข้ามนั้นหายใจไม่ทั่วท้องและที่สำคัญครับคือการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้เล่นเป็นกองหน้าโป้งเดียวจอดครับแต่ยังสามารถพักบอลจ่ายต่อให้ปีกหรือกลางขึ้นมาเติมได้ครับสิ่งนี้เองนะครับอาร์เตต้าเปรับระบบได้หลากหลายมากขึ้นครับปืนใหญ่ไม่ใช่พึ่งพาปีกอย่างเดียวแล้วครับแต่ยังมีหัวหอกที่สร้างโอกาสเองได้อีกด้วยครับแฟนปืนใหญ่ที่ตอนแรกบางส่วนยังไม่เชื่อมั่นนะครับตอนนี้ก็เริ่มยกให้โยเคเรสนั้นเป็นเครื่องจักรถล่มประตูคนใหม่เสียงเชียร์ในเอมิเรตดังกว่าที่เคยครับเพราะทุกครั้งที่เขาได้บอลทุกคนคาดหวังว่าจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นแน่นอนครับจากที่เริ่มต้นเงียบๆนะครับโยเคเรสกลายเป็นหัวหอกคนสำคัญครับที่แฟนบอลนั้นเชื่อมั่นเต็มร้อยยิง 3 ลูกในบ้านตั้งแต่ 2 เกมแรกครับจารึกชื่อในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกไปแล้วครับคำถามคือโยเคเรสครับจะขึ้นมาเป็นกองหน้าจอมถล่มประตูให้อาร์เซนอลได้จริงไหมหรือว่าเขาจะทำได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน 90 นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ 90 นาที